เขาก็ถ่ายแต่ข้างเนาะ ย่างไปนำก็ถ่ายไปนำเว้ย
เนี่ย บ่ได้แล้ว
เมาทั้งนั้น
ผมยาวหลาย ไปเฮ็ดคือได้ใช้ขี้ฝุ่นติดหัวเนาะ ขี้ตม บ่รู้ว่าเป็นขี้หัวหรือเป็นขี้ปูน ยามมื้อคืนน่ะ
นี่เด้ผ้าบ่เอาผ้านี้มาห่มเนาะ เห็นไหม
แบบนั้น
สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำน้องๆที่ยังบ่ทันมาเกาหลีนะครับ ว่า มาเกาหลีแล้วไปตัดผมหม้องใดนะครับ ต้องเตรียมตัวจั่งใดนะครับ บางคนก็เป็นช่างตัดผมนะครับ ช่วยร้อยช่างก็ขอแนะนำดังนี้นะครับ ถ้าเรามาตัดอยู่เกาหลีนี่ ปกติแล้วส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงตัดเนาะ ในการไปตัดนี่ค่าบริการที่ช่วยร้อยช่างเคยเจอ ถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ต่ำสุดนี่เคยเจอที่ แปดพัน วอนนะครับ แปดพัน วอนก็สองร้อยกว่าบาทเนาะ สองร้อย โดยปกติแล้วก็จะอยู่ หมื่นสอง นะครับ หมื่นสอง หรือ หมื่นห้า ถ้าเข้ามาตัดในเมืองนะ ถ้ามีการสระไดร์พร้อมก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น
พอดีเลยกลับบ้านไปอะ
สองหมื่นกว่าสามหมื่นนะครับ
หารายได้พิเศษได้หลายอยู่ดอก
อันนี้เฉพาะตัดผมผู้ชายเนาะ
ตัดผมเด็กน้อยนักเรียน เปิดร้านตัดผมผู้ใหญ่ได้
ส่วนของผู้หญิงนี่ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ แต่ว่า
ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกความชำนาญน่ะ
มื้อนี้แนะนำ ตัดผมชายนะครับ โดยส่วนมากแล้วถ้าเราตัดครั้งละ
แต่ว่า ฝีมือดีอยู่ตัดครั้งแรกก็ฝีมือ
เอ่อ หมื่นสองหรือหมื่นห้านี่เนาะ
ไปได้อยู่ดอก
ผมก็ยาวไวเนาะ เอ่อ เดือนละครั้งสองครั้ง
โอ้ เห็นแต่ผู้เฒ่าเนาะสมัยแต่กี้
ช่วยร้อยช่างเลยตัดสินใจซื้อ
ร้าน ไปรอตัด
ปัตตาเลี่ยนนะครับ เป็นแบบไร้สายเนาะ แล้วก็
ต้องโดนเนาะ
ของช่วยร้อยช่างเองนี่ตัด
คนนั้นเขาบ่ได้ใส่อันนี้เว้ย
บ่ยากนะครับ skinhead เลย
อุ้ยว่าอู้ว่า
แต่ว่าของน้องๆเขานี่ก็สิเป็นรองทรงเป็นหยัง
ว่าซาดิสเนี่ย
ถามว่าผู้ใดตัดให้ก็คือตัดกันเองครับ อย่างเช่นมื้อนี้ก็ น้องเบียร์คนขอนแก่นเนาะ เบียร์มิวสิก นะครับ เป็นคนตัดให้ ช่วยร้อยช่างไปใช้ใดก็สิมีช่างผม
ใส่ดีร่อง ร่อง ถ้าตัวปัดขึ้นมันมีร่องอยู่แล้วนะ
ช่างตัดผมอยู่แล้วเนาะ บางคนก็สามารถกลับไปประกอบอาชีพได้นะครับ เพราะว่าแคมป์แคมป์หนึ่งก็สิมีคน
หัวเป็นหยังน้อ
หลายครับ เป็นสิบยี่สิบห้าสิบคนก็มีครับ
หัวงอกบ่
ตัด
โอ
ตัด้มื้อหนึ่งนี่สี่หัวห้าหัว
ตาย
ว่าแต่หยุดนี่ตัดเบิดมื้อเบิดค่ำก็มีนะ ราคาปัตตาเลี่ยนก็
มาปีแรกอยู่สามเจ็ดเนี่ย
สองหมื่นเก้าสามหมื่นครับ ช่วยร้อยช่างนี่รู้สึกจะซื้ออยู่สามหมื่นเก้าเนาะ
เรียกกันเรียกไหน
ก็ถือว่าคุ้มนะครับ
ขนาดนี้ไง
ส่วนน้องๆถ้าจะเอามาจากเมืองไทย ก็สามารถโหลดไต่เครื่องมาได้นะครับ บางคนก็เอาชุดสัก สักยันต์มานำ อิหยังประมาณนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้เนาะ หวังว่าสิมีประโยชน์ ลาไปก่อน อันยองคาเซโย.